พอขึ้นเลข4ปุ๊บเชื่อไหมคะ
ค่ะ
มาเลยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะปัญหาแรก
อืม
ๆที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นรอยจุดเล็ก ๆ แล้วนี่ค่ะมาเลยค่ะโหนกแก้มข้างแก้ม
ค่ะ
มีจุดๆเล็ก ๆ ฝ้าเริ่มมาแล้ว ตอนนั้นเครียดเนาะเราก็ไปหาครีมไงไปหาครีมมาทาแพ้บ้างอะไรบ้างก็มานั่งคิดหาข้อมูลไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม อืม
เราต้องรักษาอย่างตรงจุด ต้องรักษาจากภายในเนาะเราก็เลยต้องหาอาหารเสริมหรือวิตามินเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เลยมาเจอวิตามินอาหารเสริมออริสต้าที่จะมาเมาในวันนี้แหละไม่ว่าจะเป็นฝ้าจากแดดนะคะ
โอ้ยตรง
ฝ้าฮอร์โมน ฝ้าหลังคลอด ใช้แล้วเห็นผลได้หมด แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล
อืม
คือได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ อายุเยอะแค่ไหนก็ใช้แล้วเห็นผลจริงๆค่ะ อันแรกคือมีอย.รับรองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP HACCP เจ้าของผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นผู้ที่คิดสูตรเองเนี่ยเป็นเภสัชกรด้วย ส่วนผสมหลักๆที่เขาใช้แล้วเห็นผล อันแรกเลยเป็นส้ม3สายพันธุ์สีแดงนะคะนำเข้าจากประเทศอิตาลีค่ะ
ค่ะ
สารสกัดนี้มีงานวิจัยร่วมกับประเทศแคนาดาด้วย
อ้อ
ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องฝ้ากระโดยเฉพาะเลย แล้วก็เปลือกสนช่วยให้ผิวใสลดรอยหมองคล้ำ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะ เขาก็จะช่วยเรื่องรอยแดงรอยดำที่ผิว และอีกตัวหนึ่งก็คือ Acerola Cherry ช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานินใต้ชั้นเซลล์ผิว
ค่ะ
ผิวเราก็ขาวใส
สว่างขึ้น
หลังจากทานไปได้สัก 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์เกือบเกือบเดือนนี้นะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าผิวเริ่มใสขึ้น ฝ้ากระก็เริ่มค่อยๆ จางลงอย่างเห็นผลจริง ๆ ค่ะ ทานง่ายมากตื่นมาทาน
อืม
1 เม็ดมื้อแรกเลยก่อนอาหารเลยนะคะ
ค่ะค่ะ